สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้ออากาศดี อากาศสดชื่นสดใส แดดออกอุ่นๆ ดอกไม้กำลังบานค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกกันบ้านทุกคนแม่นบ่คะ มา ผู้ใดมีเวลาก็มานั่งจิบกาแฟนำเอื้อยค่ะ กาแฟหอมๆ ค่ะ พี่นกก็ร้องเพลงให้ฟัง อากาศดีดีค่ะตอนนี้ มาค่ะ กินกาแฟค่ะ อ้าย มีแฮงค่ะเนาะ ดอกกุหลาบก็กำลังบาน โอ้ย งามขนาด สีชมพู ทางหน้านี่ค่ะ บ่ได้หันกล้องไปเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าย้านมันนั่นปวดหัวเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านก็กำลังเอ็ดบาร์บีคิวกิน เปิดเพลงก็ได้ยินน้อยๆ เอ้ยว่า หรือว่าสิได้ยินเยอะอยู่บ่คะ อ่ะ คำซั้นก็บ่อัดหึงเนาะค่ะเนาะ ย้านมันลงแล้วเพิ่นน่ะคอมเพลนเอื้อย เพราะว่าพวกเพลงพวกตัวนี้มันมีลิขสิทธิ์แม่นบ่คะ อ่ะ กาแฟก็ดื่มอย่างเร็วค่ะ <laughs> กับอากาศอันดีๆ เนาะค่ะเนาะ เอ้า เพลงเพิ่นหยุดซะบัดนี้ เพลงหยุด กาแฟเพิ่นหมด <laughs> อ่ะ ก็บ่เป็นเตอกันเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเพิ่นก็เปิดอีก เพราะว่าเพิ่น มันอากาศดี คนเลยนั่งข้างนอกเยอะ มีการอันเอ็ดบาร์บีคิวกันเยอะ ว่างั้นเถอะปะ พี่นกก็ร้องเพลงค่ะ สดชื่นสดใสขนาดเลยค่ะ เอื้อย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ที่มานั่งกินกาแฟนำกันนะคะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ